สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ adpok ก็จะพามาประกอบคอมกับเคสรุ่นใหม่จากทาง TSUNAMI นะผมซึ่งเปิดตัวมาเร็วๆนี้นะครับ เป็นเคสที่สวยเนาะตามปกที่ adpok ขึ้นไว้เลยนะครับบอกเลยว่างบน่ารักนะครับ แถมพัดลมให้ถึง สี่ ตัวเนาะใครที่แบบเน้นโชว์ภายในตัว เคสนะครับ โชว์เครื่องคอมโชว์สายไฟ อาร์ จี บี ต่างๆนะครับ รวมไปถึง โชว์พวกเมนบอร์ดการ์ดจอของเพื่อนเนี่ยเคสนี้สวยมากๆนะครับ เพราะว่ามองได้ทั้งด้านบนนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆ แล้วก็ส่วนวันนี้นะครับ adpok ก็จะสอนประกอบแล้วก็ sync ไฟ อาร์ จี บี กันอีกด้วยนะครับ ส่วนสเปคนี่ก็จะเป็นสเปคที่ adpok เคยเอาไปประกอบกับเคส TSUNAMI ก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเคส TSUNAMI นะครับ แล้วก็product ต่างๆเกี่ยวกับ TSUNAMI เนี่ยก็ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมีโปรโมชั่น ลดราคามากมายนะครับ สามารถกดดูใต้คลิปได้เลยเนาะโอเค ในส่วนของสเปคคอมที่ adpok จะประกอบวันนี้นะครับ ก็เป็นสเปคยอดนิยมนะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็นตัว ไอ ห้า นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นตัว ไอ ห้า Gen สิบสาม รหัส K นะครับที่ adpok เอามาประกอบบ่อยๆนะครับ ในส่วนของเมนบอร์ดก็เป็นตัว ASRock บี หก ศูนย์ เอ็ม Steel Legend นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมเช่นกันนะครับ ในส่วนของ SSD นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Kingston รุ่นใหม่ล่าสุดนะผม เอ็น วี สาม นะครับ ตัวนี้ สองพัน กิกเร็วๆนี้เดี๋ยว adpok จะเอามารีวิวให้ได้ดูกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น SSD ตัวคุ้มเลยเนาะต่อมาก็เป็นแรมของ Corsair ผมความ สามสิบสอง กิก แล้วก็จับคู่กับตัว power supply ตัวคุ้มนะครับของทาง TSUNAMI เป็นตัว อี เอ็กซ์ ห้าร้อยสิบ วัตต์ Full วัตต์นะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็น แปดสิบ พัทเนาะถามว่าใช้คู่กันกับสเปคนี้ได้ไหมได้นะครับ แต่ถ้าใครจะใช้กับ power supply ตัวนี้ก็แนะนำเป็นตัว ไอ ห้า ธรรมดานะครับ พวก ไอ ห้า หนึ่งสอง สี่หนึ่งศูนย์ ไอ ห้า หนึ่งสาม สี่หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับ แต่ถ้ารหัส K ยังไม่แนะนำ power supply ตัวนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ส่วน สี่ศูนย์หกศูนย์ ถามว่าใช้กับตัวนี้ได้ไหม ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็เป็นตัวคุ้มเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู กับตัว sink adpok ใส่ไปแล้วนะครับ ถามว่า sink ที่จับคู่กับรหัส K เนี่ย sink เดิมเอาอยู่ไหมเอาไม่อยู่นะครับ แต่เนี่ย adpok เอามาสาธิตในการประกอบคอมให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าแนะนำก็แนะนำ sink ในราคา หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครแบบเน้น overclock ด้วยก็แนะนำเป็นชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำของทาง TSUNAMI เนี่ยก็มีราคาสุดคุ้มอยู่นะครับไปกดโค้ดลดกันได้ก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ติดตั้งแรมกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแรมสีดำนะครับ เคสที่เรามาประกอบวันนี้ก็ เป็นสีดำนะครับ ก็จะเป็นออกแนวแบบดำดุนะครับ แต่ก็เสียดายนะครับ ถ้าทาง TSUNAMI ดูอยู่หรือว่ามาดูนะครับ ก็ เวลาส่งเคสมาให้ adpok เนี่ยอยากให้ส่งเคสสีขาวนะครับ เพราะว่า ร้าน adpok หรือว่ารีวิวต่างๆของ adpok เนี่ยเคสสีขาวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ พวกคอมประกอบตู้ปลาแต่งเต็มอะไรอย่างนี้เนาะโอเค ในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู นะครับ adpok ก็จะเอามาติดตั้งด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะว่า adpok ขี้เกียจเปิด sink นะอืมก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือ ข้อดีของการใช้เมนบอร์ดเผื่อการอัปเกรดในอนาคตนะครับใส่ เอ็ม หนึ่งตัวได้สองตัวด้วย นี่ชึบโอเคแล้วก็ ขันน็อตเข้าตำแหน่งเดิมเลย <laughs> เออเร็วดีไหมทุกคนเนี่ย ที่เหลือก็แค่เอาใส่เคสแล้วเนี่ยเออยังไงง่ายไหมเอออ่ะนี่ก็การ์ดจอนะครับก็แกะออกมารอแล้วนะครับตัวนี้ก็นี่ใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ เอามา test ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะมา ดูตัว supply นะครับตัวนี้ นี่ supply TSUNAMI อี เอ็กซ์ ห้าร้อยสิบวัตต์ full วัตต์ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับเอาวาง ฟึบ มาดูว่า สายไฟต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไง ฟึบโอ้ สายก็ถือว่าเป็นสายรุ่นใหม่ด้วยนะครับก็เป็นสายสีดำเป็นสายหัวแบนแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นแบนก็จะช่วยการเก็บสายและการประกอบคอม ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวadpokขอเอา ตัว supply ไปใส่ไว้ในเคสก่อนนะครับโอเคตอนนี้adpokก็ได้ทำการเคลียร์สายเรียบร้อยแล้วนะครับเอาสายพวกพัดลม ใส่ลงไปในช่องหนึ่ง สอง สามนะครับก็เคสตัวนี้ก็ถือว่ามีช่องในการเก็บสายค่อนข้างเยอะนะครับไป เดี๋ยวเราจะเอาเมนบอร์ดใส่เข้ามา ในเคสเลยนะครับใส่ โอเค เคสใหญ่นะครับประกอบง่าย แล้วก็ ดูรูดีๆครับ โอเค ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะ ขันน็อตแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมสายต่างๆไว้ให้พร้อมก่อนหลังจากที่adpokได้เสียบสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู สายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับพวก front panel ต่างๆนะครับแล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หน้าเคสแล้วก็มันจะมีสายที่เหมือน ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หน้าเคสเหมือนกันนะครับแต่เนี้ยจะเป็นสาย ยู เอส บี ที่บอกค่าการใช้งาน ซี พี ยู วี จี เอ นะครับรวมไปถึงอุณหภูมิต่างๆนะครับเสียบที่เดียวกันกับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ได้เลยนะครับเพราะว่าหัวเหมือนกันนะครับนี่ก็เสียบบริเวณนี้แล้วก็เสียบพวก Audio Jack นะครับก็ เสร็จนะครับผมในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้adpokก็ จะมาสอนเสียบสายไฟพัดลมนะครับแล้วก็ sink ไฟ อาร์ จี บี แล้วก็รวม รวมสายเอามาเสียบ อาร์ จี บี ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังรวมไปถึงว่าเคสตัวเนี้ย ใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่ SSD ตรงไหน power supply ตรงไหนเดี๋ยวเราจะพลิกเคสให้ดูกันครับนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังตัวเคสนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ SSD ผม SSD สองจุดห้า นิ้วแล้วก็ฮาร์ดดิสก์ก็จะใส่บริเวณนี้นะครับต่อมา power supply นะครับก็ใส่ด้านหลังตัวเคสตรงนี้ปกติเลยนะครับก็จะเป็นช่องในการเก็บสายค่อนข้างเยอะเลยนะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะพามาดู การเสียบสายไฟตัวพัดลมกันเลยครับสายไฟที่เราจะเริ่มเสียบนะครับก็จะมีพัดลมสามตัวนะครับเราก็จัดเป็นหมวดหมู่ไว้ เนาะส่วนพัดลมอีกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราไปเสียบสุดท้ายกันโอเค ทีนี้เรามาเสียบให้พัดลมทำงานกันก่อนนะครับแล้วก็ เอาพัดลมตัวแรกนะครับ มาเสียบกับสาย พัดลมตัวที่สองแบบนี้ อ่ะต่อมาครับ สายพัดลมตัวที่ สาม อ่ะแล้วก็มาเสียบ ชึบอ่ะทีเนี้ย ตัวที่สามนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นเสียบตัวที่สี่ด้านบนตรงนู้นนะโอเคเดี๋ยว พักไว้ตรงนี้ก่อนทีนี้เราก็จะมาต่อด้วยสายไฟ อาร์ จี บี กันเลยนะครับอ่ะตัวแรกครับผม เราถอดหัวแหลมออกมา ทีนี้เราพัดลมตัวที่สอง มันก็จะมีสายแบบนี้เหมือนกันแล้วก็มาเสียบ อ่ะแบบนี้ ต่อมา พัดลมตัวที่สองถอดหัวตรงนี้ออกปุ๊บเป็นหัวแหลม แล้วก็มาเสียบตัวที่สาม อ่ะต่อมาถอดหัวตัวตัวที่สามนะครับเราก็จะไปเสียบด้านหลัง ตัวที่สี่นะโอเค แล้วก็เอา เดี๋ยวนะไม่ใช่นะอันนี้ต้องบอกผิดเดี๋ยวปิดตัวที่สามก่อน ทีนี้ เราเอา หัวที่มันเหลือตัวแรกเนี่ยนะครับที่มันเป็นหัวแบบนี้นะครับเพราะว่า มันเหลือตัวเดียวแล้วเราเอาตัว พัดลมตัวที่สี่นะครับมาเสียบ แต่เราจะใช้สาย ตัวที่สี่เป็นตัวนี้นะครับ โอเคทีเนี้ยมันก็จะเหลือหัวนี่ ทีนี้มันก็จะเหลือหัวนี้นะครับผมหัวเนี้ยเราก็ไปเสียบที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ นะไปเสียบที่ตัวเมนบอร์ดเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอเตรียมไว้ก่อน ครับตอนที่เราเสียบเราเราต้องดูดีๆด้วยนะเพราะว่าบางทีอ่ะตัวที่เราเหลือตัวสุดท้ายที่เราจะไปเสียบเมนบอร์ดอ่ะ มันยาวไม่พอนะครับเราก็ต้องวางแผนก่อนนะครับเนี่ย ถึง adpok ก็เลยเอาตัวเนี้ยเป็นตัวพัดลมที่อยู่ด้านบนเวลาเราจะเสียบที่ตัวเมนบอร์ดด้านบนเนี่ยมันจะได้สายที่ยาวพอเพราะว่าถ้าเรา เอาไอ้ตัวเนี้ยอยู่ด้านล่างมันอาจจะเสียบไม่ได้ ถ้าเมนบอร์ดตัวไหน เอ อาร์ จี บี มันอยู่ด้านบนครับ อ่ะ ที่เราค้างไว้นะครับ สายไฟพัดลม นี่ โอเค ครบยัง แล้วก็มาเสียบ อ่ะเชื่อมกันทั้งสี่ตัวแล้วนะครับพัดลมทีเนี้ยเราก็เอาสายตรงนี้นะครับไปเสียบที่ตัวเมนบอร์ด ไปเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันอีกทีครับผมว่าป๊อกเสียบยังไง นี่แล้วก็เอามาเสียบด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับตัวเนี้ยมันจะเขียนว่า ซี พี ยู fan หรือว่าปั๊มแฟนเอามาเสียบได้เลยนะครับพัดลมตรงเนี้ยเวลาตัวเซ็นเซอร์เมนบอร์ดเขาตรวจเช็คว่าเอ้ยภายในตัว ซี พี ยู หรือว่าภายในเคสเนี่ยมันร้อนเนี่ย พัดลมพวกเนี้ยมันก็จะหมุนตามความร้อนได้เลยนะครับส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็น เอ อาร์ จี บี เห็นไหมเนี่ยหัวนางเหมือนกันนะถ้าสังเกตดู เราก็มาเสียบทีเนี้ยพัดลมตัวเคสกับ อาร์ จี บี ก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับทีนี้เราก็จะไปลงตัวโปรแกรมเพื่อที่จะปรับไฟเนาะโอเคต่อมาเดี๋ยวเราจะมา ติดตั้งการ์ดจอกันครับเอาละทีนี้เราก็เอาการ์ดจอมาใส่เลยครับ ก่อนที่เราจะใส่เราก็เปิดฝาตรงนี้ก่อนนะเนี่ยตอนนี้เห็นไหม โอเคเราก็ขันน็อตยึดได้เลย โอเคปิดฝา ขันน็อตกลับเข้าที่เดิมทีนี้เราก็จะเอาสายไฟเลี้ยงการ์ดจอมาใส่นะครับเอาละแล้วก็ปิดฝาได้เลยรู้สึกว่าช่องเก็บสายไฟค่อนข้างเยอะนะครับแต่อันนี้แอปยังไม่ได้เก็บนะครับอันนี้ก็ประกอบให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับโอเคปึ๊บ น็อตก็ ออกแบบมาได้ ดีตรงที่ว่าขันแล้วน็อตมันไม่หลุดออกจากตรงนี้นะครับก็โอเคอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าตัวเคสกันครับนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือประกอบคร่าวๆนะครับไม่ได้เก็บสายไฟอะไรแต่ก็ ดูดีนะครับดู ตัวเคสค่อนข้างกว้างนะครับผมใส่ทั้งเมนบอร์ดตัวเล็กแล้วก็เมนบอร์ด เอ ที เอ็กซ์ ขนาดใหญ่ได้มีช่องเก็บสายไฟ ทั้ง สองไซส์ขนาดเมนบอร์ดเลยนะผม เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ตัวนี้ก็มีสามรู เอ ที เอ็กซ์ ข้างล่างก็มีสามรูนะครับแล้วก็ ด้านข้างก็มีนะครับในส่วนของ detail พัดลมนะครับก็จะมีไฟตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่ก็ไฟตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็ไฟตรงกลางก็จะมีอยู่นะครับแล้วก็ตรงขอบพัดลมนะครับขอบพัดลมก็มีนะครับขอบพัดลมก็มีไฟนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเปิดจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ ดูกระจกนะครับผมเป็นกระจกโค้งแบบนี้เลยนี่โคตรสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปลงโปรแกรมเซตไฟต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าพอเราเซตไฟต่างๆแล้วเนี่ย เคสตัวนี้จะสวยงามแค่ไหนนะครับผมส่วนถ้าใครสนใจเคสสนใจตัว power supply นะครับก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็กดติดตามทาง ช่องทาง Tsunami ผมทั้ง Shopee Lazada แล้วก็ทาง YouTube นะครับผมก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ไปกดรับส่วนลดกันได้เลยนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเคส Tsunami รุ่นนี้นะครับพร้อม sink ไฟออกเป็นแนวสีส้มนะครับบอกเลยว่าโอ้โห สวยงามมากๆครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวเคสกันครับนี่ตัวเคสนะครับก็จะบอกการใช้งาน ซี พี ยู อุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับบอกทั้งตัวการ์ดจอแล้วก็ ซี พี ยู เลยนะครับก็จะสลับกันไปแบบนี้นะครับเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับว่าจะให้ เปลี่ยนทุกๆสองวินาทีหรือว่าจะเปลี่ยนทุกๆกี่วินาทีสามารถกำหนดได้นะครับนี่ก็มีบอก ขีดขีดตรงนี้ด้วยนะครับส่วน ซี พี ยู ไม่ได้ใช้อะไรการ์ดจอไม่ได้โหลดอะไรนะครับก็จะขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับแต่ตอนเนี้ยอุณหภูมิ ซี พี ยู ก็อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบหก องศาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็พัดลมนะครับเห็นไหม นอกจากสีไฟตรงๆแล้วนะครับยังเห็นสีไฟด้านข้างด้วยนะครับออกแนวแบบเป็นสามมิติเลยนะครับดูดิสวยมากนะครับแล้วก็ มองจากด้านข้างด้านหน้าแบบนี้นะครับมองเห็นทั้งนี่ มองทะลุเข้าไปแล้วก็ด้านบนนะครับก็เป็นแบบโปร่งใสนะครับ ก็สวยงามมากๆนะครับบางเคสด้านบนตรงนี้มันจะเจาะร่อง โล่งๆนะครับ อ่ะก็ เคสตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระจกทั้งหมดเลย ก็จะดูสวยงามแล้วก็ป้องกันฝุ่นต่างๆอีกด้วยนะครับมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับนี่เป็นไงสวยเลยครับทุกคนเห็นไหม ตัวเคสมีให้เลือกทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับนี่พัดลมด้านข้างนะครับเห็นไหมมองตัวนี้นะครับก็จะมีเห็นไหมก็จะมีไฟตรงขอบอย่างนี้ด้วยแล้วก็ตรงแกนพัดลมนะครับดูแบบเป็นสามมิตินะครับบอกเลยว่า ไฟค่อนข้างสวยนะครับแล้วทีเนี้ยถ้าเราแบบปรับโหมดไฟวิ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะadpok ปรับเป็นโหมดไฟวิ่งนะครับเดี๋ยวดูนะ ฟึบเดี๋ยวพัดลมก็จะกระพริบ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอให้มันวิ่งจบรอบก่อน นี่เห็นปะ เดี๋ยวมันจะวิ่งเป็นเส้นสวยแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลอง โหมดใหม่กันดูบ้างนะครับอ่ะโหมดสแกนอะไรเงี้ยไหมครับเห็นไหมเออก็ สวยนะครับแบบนี้เลยนี่เห็นไหม จะวิ่งเป็นเส้นแบบนี้นะครับเนี่ยฟึบฟึบ อันนี้คือไฟที่เห็นขอบๆนี่คือไฟด้านใต้เมนบอร์ดนะครับอ่ะ โหมด rainbow นะครับนี่ rainbow ก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นโหมดสีลูกกวาดนะครับอันเนี้ย ท่านี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัวเมนบอร์ดของทุกคนเนี่ยมันสามารถ sync ไฟได้ไหมนะครับแล้วก็ตัวโปรแกรมที่มากับเมนบอร์ดมีลูกเล่นเยอะขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ เป็นเมนบอร์ดของทาง ASRock นะครับลูกเล่นก็จะประมาณนี้เลย เนาะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ขอปรับโหมดกันในส่วนของ ด้านบนนะครับก็มีปุ่มเปิดเครื่อง ยู เอส บี สาม ช่องเลยนะครับแล้วก็มีที่เสียบ Audio Combo Jack นะครับไมค์หูฟังแล้วก็ไฟ แสดงสถานะเปิดเครื่องไฟโหลดฮาร์ดดิสก์ปุ่ม restart แล้วก็ปุ่มปรับไฟนะครับแต่ปุ่มปรับไฟเนี่ยจะปรับไม่ได้เพราะว่า adpok ไม่ได้เสียบนะครับเพราะว่าเรา sync ไฟผ่านตัวเมนบอร์ดนะครับแต่ถ้า เมนบอร์ดใครไม่ได้ sink ไฟนะครับแล้วก็เอาสายไฟเนี่ยมาเสียบกับปุ่มนี้มันก็จะปรับไฟผ่านปุ่ม แอล อี ดี ตรงนี้ได้นั่นเองเอาล่ะสำหรับใครที่สนใจสั่งประกอบคอมนะครับ แล้วอยากได้เคสตัวนี้ก็บอก adpok ได้เลยนะครับเคสตัวนี้มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะก็จัดให้สวยๆเลยนะครับส่วนถ้าใครมีคอมอยู่แล้วอยากย้ายเคสนะครับอยากให้ adpok ย้ายเคสให้ก็ได้เช่นกันนะครับส่งตัวเครื่องคอมเก่า มาให้ adpok ย้ายเคสก็ได้เช่นกันหรือว่าใครที่อยากประกอบเองอยากเปลี่ยนเคสเองนะครับก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางเลยนะครับถ้าใครอยากได้ราคาดีๆนะครับก็กดใต้ช่องได้เลยนะครับมีโค้ดส่วนลดจากทางสึนามิด้วยนะครับมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องทางอื่นของทางสึนามิด้วยนะครับจะได้ส่วนลดเป็นพิเศษอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจ สั่งคอมนะครับสั่งโน้ตบุ๊กก็ทักเพจทักไลน์ป๊อกได้เลยนะผมลงวิดีโอลงเกมไม่พร้อมใช้ส่งฟรีมีปลายทางนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๊อกด้วยนะครับสวัสดีครับอ่ะสำหรับ ด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะครับไม่ได้มีน็อตนะก็จะเป็นสลักเดี๋ยวป๊อกจะใส่ให้ดู นี่แล้วก็ กดลงไปแบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องใช้น็อตเวลาออกก็ออกง่ายๆนะครับเขาก็จะมีแง่งอยู่แล้วก็ดึง ดึงแบบนี้แล้วเราก็ยกขึ้นมานิดนึงนี่ ก็ เอากระจกออกได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่า ออกแบบมาค่อนข้าง friendly user นะผมออกแบบมาค่อนข้างง่ายนะผมสะดวกสบายต่อการใช้งานการประกอบต่างๆนั่นเอง